อีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนๆ support เชียร์สุดใจ จนสีสันบันเทิงปล่อยผ่านไม่ได้เก้านพเก้าและพีพีปุญญ์ปรีดี เรียกว่าเคมีนอกจอดีมาก ไม่ต่างจากในจอแถมยิ่งสนิทน้องสาวสายแกล้งยิ่งแหย่ไม่ยั้ง พี่ชายสุดหล่อก็ยอมทุกอย่าง โดยสาวพีพีเปิดใจกับสีสันบันเทิง ถ้าผู้จัดสนใจยื่นบทคู่เก้าพีพีมาให้อีก ก็ขอนำเสนอด้วยอาการหมั่นเขี้ยวพี่เก้าขั้นสุด ถึงขั้นอยากเห็นน้ำตาพี่เก้าเลยค่ะ
ถ้าหนูอยากได้ feel แบบตบตี feel แบบ แบบ
เอาเปิดก่อนนะ
อ่ะ
เมื่อก่อนอะ ที่คุณแม่ผมดูอะ
แบบเถียงกันน่ะเป็น feel แบบเถียงกัน
เราจะไม่เล่นแบบดีๆกันหน่อยเลยเหรอ น่าจะเป็นแบบว่าแนวแบบ แนวไหนดีอะน่าจะเป็นแบบดราม่าหนักๆเลย
อ่าดราม่า
ใช่
ถ้าไม่ถิงเถียงกันก็อาจจะเป็น feel แบบว่า
ดูอยากเถียงกับผมมากเลยนะเนี่ย
<laughs> นิ่งๆ feel แบบว่าเชือดเฉือนกันด้วยสายตาหรือว่าแบบ
ไหนมีสักซีนไหม
<laughs> อ่ะรับคมกันค่ะให้พี่ก้าวร้องไห้บ่อยๆบ้าง ใช่ให้เป็นคนเสียใจบ้าง
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
เอาซ้อมอยู่ หนูและพี่ก้าวก็ยังว่างๆอยู่นะคะคิวก็ยังว่างๆอยู่ก็ถ้าสนใจก็
ครับผม
เก้าพีพีอะไรอย่างเงี้ย